สวัสดีค่ะ เห็นสาวแว่นไหมคะ
บล็อกเลยเมื่อกี้ใครถามคิมนุชอะบล็อกเลยบล็อกเลยเมื่อกี้ใครถามคิมนุชอะบล็อกเลย
เอาอีกแล้วมาปั่นกระแสอีกแล้ว
กู้เรือกู้เรือเรือเรือไม่ล่มหรอกเรือไม่ล่มแล้วพี่จะบอกเลยเตรียมพายเรือเตรียมพายเรือเลย อีเจ้ขึ้นลิฟต์ไปแวะชั้นสองหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเราอยู่ชั้นห้า เจ้อยู่ห้องคนเดียวอ่ะอันตรายมากเลยนะ มันแอบไปไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหม อยู่ห้องคนเดียวมันแอบไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ คิมนุช เฮ้ยอีคิมอยู่ไหมเนี่ย คิมคิมไปแข่งอีคิมไปแข่ง แต่เขาเขาเจอหน้าทีมไทยเขาก็จะ ก้มๆหน้าหน่อยนะไม่กล้าไม่กล้าสบตาเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะเจออีเจ้ขู่ไป
เออวันเนี้ย
ที่น้องตามไอจีคิมหรือยัง
ไหนไหนไหน
ยังเลยเดี๋ยวอีเจ้มันด่า
มาค่ะ รอรถตุ๊กตุ๊กอยู่จ้า
ตุกตุกได้หกคันแล้ว
เดี๋ยวอีเจ้มันเดี๋ยวอีเจ้มันว่า
ห้าช่วยตรงคันจ้า ครบยี่สิบนะคะทุกคนเราจะเต้นให้ดูนะคะ
เดี๋ยวรอให้มันมาคุยก่อนแล้วค่อยคุยค่อยคุยกับมัน
เออ
แต่ว่าเวลาอยู่กับทีมไทยมันไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยหรอก
อะไรเงี้ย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  อ้ายเดี๋ยวจะเต้นให้ดูนะอ้าวจ้ามาเลยจ้า
เสียงข้างๆกรีดกราร์ดใช่ไหมอืม
ทุเรียนรีบบอกของจริง ใช่เพราะว่า ตุ๊กตุ๊กอันที่สามแล้ว ซอยนางงาม
เสียงเจ้ดัง เสียงเจ้ดังไปถึงชั้นสองอ่ะพี่ว่า
อันที่สี่แม่อันที่สองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เธอเควินเธอบล็อกพี่หน่องดิ TikTok พี่หน่องดูสิ จ้าทุเรียนจ้า
บอกฝั่งนู้นให้รีวิวเบอร์สิบหน่อยค่ะเขาบอก
วิลาวันเหรอเอาวิลาวันว่าไงจ้า เอาวิลาวันอาบน้ำอยู่จ้าพี่กิ๊ฟไปตอน
พี่ลาวัน ได้คุยกับพี่คิมบ้างไหม
มารอดู TikTok ตรงนี้เลยพี่จะโฉบไปโฉบ
ไม่คุยมันไม่กล้ามันไม่กล้ามองหน้าเลยคิมมันเจอทีมไทยมันก้มหน้าแล้ว
เออวันนี้ชงฉันไปไหนนะ
ไม่กล้าสบตาเลย มันกลัวอีรัศมีอีเจ
ดาว TikTok ฉันนะ
อันนี้มันอร่อยว่ะ
นุชคิมจงเจริญวะ เดี๋ยวอ่านชื่อให้ไหม
ใครเนี่ย อ่านชื่อมาเลยเดี๋ยวจะได้บล็อก
เจ๊จะเอาตั๋วไปเกาหลีแล้ว
ไหนใครแซวเนี่ย
ใครแซวเดี๋ยวอ่านออกชื่อเลยนะ
อ่านชื่อมาเลยเดี๋ยวจะได้บล็อก
ห้ามแซวเจ๊
เดี๋ยวจะได้บล็อก
คนตุรกี
อ่านี่เนี่ยมันได้
รีวิวเบอร์สิบเกาหลีหน่อย อ้าวชื่ออะไรเดี๋ยวเจบล็อกเลย <laughs> นี่ดูดิดูดิ
ไหนดูชื่อดิ
อยากเห็นคิมนุชได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แอบส่องให้
อย่าพี่น้องอย่าไปปั่นกระแส
เปิดแอร์ให้อ่ะ
เออเปิดแอร์ไปกินเนื้อย่างอ่ะ
อยากกินเนื้อย่างเกาหลีเหรอ เอ้าก็มันเนื้อย่างไงก็มันเนื้อย่างอ่ะเจ๊บอกว่าอยากกินเนื้อย่าง เนื้อย่างนึกถึงอะไรเนื้อย่างนึกถึงอะไร
เอาอีกยังยัง
นะ เนื้อย่างเกาหลี
ยังปั่นกระแสไม่เลิกยัง
ก็มีคนถาม
ยังยังเดี๋ยวเป็นประเด็นเดี๋ยวก่อน
เนี่ยก็เขาบอกว่าให้รีวิวเบอร์สิบเกาหลีทำไมเจ๊ไม่รีวิวที่คนอื่นเจ๊ยังรีวิวเลย
จ้ะจ้ะ
อ่ะ
ดูหน้ามันดิ
เอา อ่ะ แล้วใครจะให้ให้รีวิวมา เอาเดี๋ยวจะให้เลขบัญชีโอนมา ถ้าพอใจเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปรีวิวให้อ่ะใครอยากได้อะไรเท่าไหร่อ่ะจ่ายตังค์มา
ประมูลประมูลมาเลย
เดี๋ยวจะลงทุนอะ
เจ๊
ลงทุนเดินไปหามันเอา
เจ๊เกี่ยวกาดอะไรวะแค่ถามเบอร์สิบเกาหลีแค่นี้
แล้วไม่พอใจแล้ว
แหม พูดถึงเกาหลีหน่อย
เกี่ยวกาดเกี่ยวกาด
อุ้ยคิมนุชก็มาด้วย เดี๋ยวเจออีเจ๊บล็อกหรอกนะ
ยังยังเดี๋ยวก่อน
อย่าไปแกล้งนาง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เธอนั่นแหละโดนคนแรก